สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสกุลคนภูทรนะครับ คลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบางคนจะเรียกว่าขุดเหรียญ ขุดเหมืองทำเหมืองขุดเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเหรียญที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้หันมาลองขุดเพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ด้วยการใช้ CPU ของท่านที่มีอยู่นะครับ ถ้าท่านมี CPU แรง ผมแนะนำให้ใช้ CPU ในการขุดเหรียญ Turtle Coin หรือว่าเหรียญเต่านะครับ ซึ่งเหรียญเต่าเนี่ยมันเหมาะกับการ์ดจอที่มีแรม4 กิก 3 กิก อย่างเช่นการ์ดจอ 470 4 กิก หรือว่าการ์ดจอที่ไม่ได้มีแรมเยอะเนาะ แบบว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าการ์ดจอ 3 กิกกับ 4 กิกนั้นมันขุดเหรียญได้จำกัดและก็จะมีเหรียญนก เหรียญ RVN เนาะ แล้วก็เหรียญเต่าที่จะมาแนะนำวันนี้นะ เหรียญ Turtle Coin เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ผมได้ขุดอยู่นะครับ คือผมได้ทดสอบแล้วก็ลองขุดอยู่ เนี่ยผมปิดก่อนนะครับเราเริ่มกันเลยนะ คลิปนี้จะไม่มีอะไรเยอะเลยครับ คือจะพยายามเน้นขั้นตอนให้ทุกคนได้ดูแล้วทำได้ อันไหนทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ จะไม่พูดพร่ำทำเพลง เอาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ขุด อันนี้ผมจะเข้ามา pool ของ Hero Miner นะครับ ให้เราเลือกที่ Turtle Coin นะครับ เลือก pool ด้านนี้นะครับ เนี่ยเลือกเป็น Turtle Coin นะครับ จะมีข้อมูลของตัว pool นะครับ อันนี้ผมได้ขุดไปอยู่นิดนึงแล้วอย่างแรกคือให้เราเข้ามาที่ Start นะครับ และด้านบนเนี่ยจะโชว์พอร์ตโชว์ pool เดี๋ยวผมจะเอา pool สิงคโปร์นะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านเรา เนี่ยเลือกโปรแกรมนะครับ ถ้าใครใช้การ์ดจอ AMD เนี่ยก็ใช้ T-Red Miner เลย ก็โหลดมาแล้วก็ก๊อปโค้ดตรงเนี้ยแล้วไปใส่เนี่ยเราก็ไปใส่ address แล้วก็ใส่ worker name เนี่ย CryptoDesk เนี่ยก็ของ NVIDIA เนาะมันจะเขียนว่า NVIDIA แต่ว่าวันนี้คลิปนี้ใช้ CPU นะครับ CPU ที่ผมใช้ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กของผมเป็น Core i3 รุ่นเก่า อันนี้คือจะขุดให้ดูนะ แต่ถ้ามันคุ้มไหมบอกเลยว่าโคตรไม่คุ้มเลยครับ ถ้าจะคุ้มก็คือต้องเป็น Ryzen 5 ขึ้นไปหรือว่า Ryzen 7เนี่ยหรือว่า Core i7 i9 คือ CPU ที่มันดีๆหน่อยเอาไว้ง่าย อันนี้คือแค่ทดสอบนะ โอเค อย่างแรกคือเราโหลดโปรแกรมนี้นะครับ XMRig เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะ อันนี้ผมจะไม่ดาวน์โหลดให้ดูเพราะว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ ตรงไฟล์ start นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้ว edit ก็จะขึ้นเนี้ย ขึ้นโค้ดมาเนี้ย แล้วผมก็จะทำการก๊อปเนี่ยครับ เนี่ยของ XMRig นะ ก็คือโปรแกรม ใช้ CPU แหละ แล้วก็ก๊อปเลยครับ เดี๋ยวนะ เมาส์ไม่ค่อยดีนะครับ ก๊อปเลย คลิกขวาคัดลอก เนี่ย ลบตัวเก่าออกเลยครับ วางเข้าไป อย่าลืมกดเซฟนะ เซฟก่อน โอเค ทีนี้ผมจะใส่ เดี๋ยวนะ มันบังตาผมมากเลย ผมจะก๊อปกระเป๋า address ผมมาใส่นะครับ ดูแล้วทำตามได้เลยนะ คลิปเดียวรอบเดียวจบนะครับ เนี่ยวางเข้าไปเลย โอเค ส่วน pool ตัวเนี้ยมันเป็น pool global เดิมนะ ผมจะเปลี่ยนเป็น pool ของสิงคโปร์ โอเคเนี่ยก๊อปเลยครับก๊อปปุ๊บ เนี่ย ก๊อปวางได้เลยนะเนี่ยหลังตัว O เนี่ย อย่าให้พลาดนะครับ เวลาก๊อปมาดูดีๆ อย่าให้พลาด วางเข้าไปมันก็จะเป็น pool สิงคโปร์ เซฟก่อนนะครับ ส่วนพอร์ตตัวเนี้ย ผมแนะนำให้เป็น 10380 นะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวดูที่หน้าเว็บเลย มันนี่ไง พอร์ต 10380 เนี่ย low end hardware เนี่ย ถ้าลงท้ายด้วย 1 ก็คือเป็น medium แล้วเนี่ย แล้วก็ CPU ที่แรงเนาะ CPU ที่แบบระดับดีๆหน่อยอ่ะ ก็ให้เราใช้พอร์ตตัวนี้เลยเนี่ย high end hardware เนี่ย มันก็จะมีค่า diff ที่มันสูงขึ้นอ่ะ ค่า diff ที่สูงขึ้นแล้ว CPU เราสามารถที่จะรันได้นะ นั่นแหละคือเราจะได้เหรียญที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเค ตามด้วยนี่เป็น trick นะครับ trick นี้ก็คือ การตั้งค่า CPU ของเราให้วิ่งด้วย กำลังเต็มของตัว CPU นะ อย่างเช่นให้วิ่งที่ 50% ให้วิ่งที่ 100% หรือว่าให้วิ่งที่ 75 หรือ 25% เราสามารถตั้งค่าได้ โอเค นะ เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะก๊อปมาให้ดูเลย อันนี้เป็น trick นะครับ trick เพิ่มเข้าไปอีก เนี่ย เราเพิ่มเนี่ย ตรงนี้นะครับ ให้เว้นวรรคจากตัว K ลบนะ แล้วเราก็กดวางเข้าไปเลยนะครับ แล้วตัวร้อยนี่คือเปลี่ยนเป็น 50% 50% ก็คือให้ CPU วิ่งที่ 50% ถ้าใครอยากวิ่ง100ก็แล้วแต่นะ แต่ผมจะแนะนำให้ไม่เกิน 75% ให้ตั้งที่ 75% อะไรประมาณนี้หรือ 50 นะครับแต่ถ้าเราอยากจะแบบขุดเหรียญโดยตรงเลยเราจะไม่ทำอะไรเราจะขุดอย่างเดียวให้เราปรับเป็นที่100แล้วปล่อยมันรันไปเลยโอเค ตามนี้นะผมจะเซฟไว้ ให้เช็คดูดีๆนะครับว่าเราใส่ถูกไหมนะครับ เนี่ยทีนี้เราก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ครับกดที่ไฟล์ Start ตัวนี้นะครับ double click เนี่ย ให้เราดูได้เลย CPU เนี่ยของผมเป็น Core i3 รุ่นเก่ากึกเลยนะ เนี่ยให้สังเกตที่นะครับ2 Core 2 thread โดยปกติแล้ว CPU ของผมมันจะเป็น4 Core 4 thread เอ้ย มันคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมองเห็นเป็น4 core เนาะ เพราะมันแต่ว่าผมตั้งเป็น 50% เนี่ย มันก็จะเห็นเป็น2ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าผมตั้งเป็น 25% เนี่ยมันก็จะเห็นเป็น1 core เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะปิดก่อนเนี่ย ผม ตั้งเป็น25นะครับดูดีๆนะครับอย่าหลงนะครับ เนี่ย แล้วก็เปิดได้เลยครับ เนี่ยให้สังเกตไหมว่าจะเป็น thread 1 core 1 thread มันจะเห็นแค่นี้แต่ถ้าผมตั้งเป็น100มันก็คือจะเห็นทุก core ทุก thread ที่ CPU เรามีอ่ะมันจะเห็นทั้งหมดเลย ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะทำงานเต็ม 100% ก็จะมีเรื่องความร้อนและก็โหลด 100% นั่นเองง่ายๆ ทีนี้อันนี้คือทำการขุดแล้วนะระบบมันก็จะทำการวิ่งหา pool แล้วก็ประมวลผลต่างๆ ตรงนี้ ทีนี้ผมจะเข้ามา นี่นะ ตรงหน้า home นะครับหน้า home เนี่ย ให้เราเลือกนี่ครับให้เราใส่ wallet ของเราเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยแล้วเราก็กด look up มันก็จะโชว์ hash rate ทั้งหมดที่เรามีนะครับเนี่ย มันก็จะโชว์เป็น hash rate ว่า เราใช้เท่าไหร่เนี่ยอย่างที่ผมทำมาก็ เนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งขุดนะ เนี่ยใคร ตรงนี้ก็ เป็นการ คำนวณว่า เรากำลังขุดเท่านี้เราจะได้กี่เหรียญ ซึ่งเราไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปคำนวณก็ได้ พอด้านล่างเนี่ยมันจะมีโชว์ให้เราดูเลยว่า เนี่ยถ้าเราขุดด้วยกำลังที่เท่าไหร่ กำลังเท่านี้จะขุดได้เท่านี้1วันขุดได้เท่าไหร่7วันเท่าไหร่1เดือนหรือว่า30วันเนี่ยขุดได้เท่าไหร่มันจะโชว์หมดเลยขอแค่เราก็จะรู้ว่าเครื่องเรากำลังได้เท่าไหร่แต่ ผมแนะนำนะครับ ใครที่มี CPU ตั้งแต่ Ryzen 7 ขึ้น Ryzen 5 ตัว top หรือว่าตัวแรงๆอ่ะ Ryzen 7 อะไรประมาณนี้แล้วก็พวก Core i7 i9 อะไรพวกเนี้ยเอามาขุดได้นะครับแล้วขุดดีแต่ถ้าเป็น CPU ที่ ระดับกลางๆกลางๆลงมาถึงต่ำ อย่ามาขุดครับไม่คุ้มแน่นอนเสียเวลาไปใช้การ์ดจอดีกว่าซึ่งการ์ดจอ3 กิกก็ขุดได้แล้ว4 กิกก็ขุดได้แล้ว เดี๋ยว ผมเอาการ์ดจอไปขุดอย่างอื่นแล้วผมก็เลยไม่ได้เอามาทำคอนเทนต์นี้แต่ว่าคอนเทนต์นี้ก็คือ ขุดด้วย CPU นะครับด้วยโปรแกรม MXLic นะครับ เนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรไงครับ เอาเป็นว่าใครอยากลองขุดดูหรือว่าทดสอบดูก็ทดสอบได้ อยากขุดก็ขุดได้เลย แต่ CPU ต้องแรงนะครับ ถ้าไม่แรงไม่คุ้มเลยจ้า โอเค วันนี้หมดคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีอะไรก็ติชมได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ